สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นจะพาไปดู ที่ดินที่สวยนะครับ ติดถนนดำและถมแล้วด้วยครับ ขอบเขตก็ดังเส้นสีแดงที่ปรากฏนะครับ นี่ก็เป็นขนาดของที่ดินนะครับ หน้ากว้างติดถนนดำประมาณ 100 เมตรครับ ด้านข้าง 80 เมตร ด้านหลังยาวประมาณ 130 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นโฉนดคุดแดง นี่นะครับ ในที่ดินก็จะมีสระเก็บน้ำลูกเล็กนะครับ พื้นที่ของสระก็จะประมาณ 1 งาน ในบริเวณที่ดินก็จะมีต้นไม้ อายุประมาณ 2 ปีครับ ก็พอที่จะให้ร่มเงาได้บ้าง ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ชุมชนนะครับ ก็ มีไฟฟ้าประปา อยู่หน้าที่ดินเลยครับ ถมแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ ระดับความสูงก็ เท่ากับถนนดำเลยครับ ด้านหน้า ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ในจังหวัดชัยนาท อำเภอวัดสิงห์ ตำบลหนองขุ่นนะครับ บ้านหนองเสือ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอวัดสิงห์ประมาณ 10 กิโลเมตรครับ และห่างจากตัวจังหวัด 25 กิโลเมตร ครับ ก็สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือทาง Facebook ก็ได้ ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ